เครื่องเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้ว พี่พลอยบอกว่าไม่เอาไม่เอานะคะป้าไปซื้อใหม่ให้มาตะกี้นี้ บอกว่าไม่เอานะคะ ไม่ต้องเอาแกบอกไม่ได้เพราะว่า เสียงเธอต้องใช้เอ็กโคเขาบอก <laughs> ซื้อไม้แล้วก็มีแบบนี้เป็นเป็นแบบอะไรอ่ะมีเพลงด้วยอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ บลูทูธใช่ไหมเนี่ยมันเป็นบลูทูธนะคะ อันนี้นะคะ อ่านะคะ แต่ว่าพี่พลอยไม่ใช้นะคะ พี่พลอยใช้อันนู้นจะใช้แต่ไมค์อย่างเดียวนะคะ มันมีบลูทูธในตัวนะคะ โอ้ยนะคะ บอกแล้วว่าไม่เอาไม่เอาเสียเงินอีกแล้วป้าแกก็ด้านนะคะ แกก็ไปซื้อมาให้นะคะ เอานะคะนู่นนะคะ ไปเจอที่ไหนโทรมานู่นนะคะ อยู่ที่พัทยาใต้นู่นโอ้ย พี่พลอยบอกว่าไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเอา เออมันเป็นแบบว่ามีแบบบูเอออะไรนะบลูทูธบลูทูธในตัวนะคะ เป็นไมค์ด้วยอะไรอันเดียวเลยนะคะ นะคะ ก็หลายตังค์อยู่นะนะคะ หลายตังค์อยู่เนาะนะคะ <laughs> หลายตังค์อยู่นะคะ ตัวแค่นี้ก็หลายตังค์อยู่นะ พี่พลอยไม่ต้องการให้เสียเงินนะคะ พี่พลอยบอกไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอาไม่เอานู่นแกอยู่นู่นไปแล้ว แกตั้งใจไว้แต่แต่กลางคืนแล้วไง โอ้ยอ่ะนะคะ ความสบายใจของแกเนาะ นะคะ พี่พลอยก็บอกโอ้อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ของชิ้นนะคะ ของชิ้นนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของพลอยนิสาแฟมิลี่ค่ะนะคะ พี่พลอยก็เวลาไลฟ์สดนะคะ พี่พลอยไลฟ์สดนะพี่พลอยก็จะใช้แบบว่า แกอยากให้ใช้ไมค์ใช้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วพอเวลาพี่พลอยร้องเพลงนะคะ เวลาพี่พลอยร้องเพลงแกบอกว่าให้อยากให้พี่พลอยใช้ไมค์แกว่าไมค์พลอยก็ไม่ได้เอาแบบนี้ พี่พลอยก็ไม่อยากได้แบบนี้ พี่พลอยบอกอยากได้ธรรมดา โอ้ยแกก็เอาแบบว่าที่มีอะไรอะที่มีแบบว่าอะไรเขาเรียกอะไรบลูทูธอะบลูทูธในตัวเลยนะเนี่ย โอ้ยนะคะแปลว่าอันเดียวนะนะคะ อันเดียวพอชาร์จแบตแล้วอันเดียวเปิดเพลงแล้วก็ร้องได้เลยแกว่า โอ้ย พี่พลอยอยากอยากได้ไมค์อย่างเดียว ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ตามใจแก ตามใจแกนะคะ แบบว่าเออแกอยากซื้ออะไรให้ก็เออไม่เป็นไรช่างของเขานะคะสบายใจของเขาเนาะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้อะไรแค่นี้โอ้ยแกจะต้องหามาให้ได้ พี่พลอยบอกว่าเออฉันอยากได้ไม้นะแต่ว่าอืมเดี๋ยวต้องดูก่อนต้องเลือกดูก่อนอะไรประมาณนี้ แกไม่ฟังเลยแกไปเลยเนี่ย โอ้ยนะคะ ของชิ้นเล่นใหม่ค่ะนะคะ ของชิ้นอันใหม่ค่ะนะคะ